ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนฝนหลวงเปิดปฏิบัติการไล่ล่าฝุ่นร้ายอย่างเป็นทางการแล้วตี้เจียงใหม่เนอ <laughs> จะบอกฮือ
ฝนหลวง
ทำได้ทุกเรื่อง
ที่มาเชียงใหม่หมายใจได้ยนชมหน้า
ถ้า
เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ด้วยความห่วงใยต่อชาวบ้านและไม่อยากให้ซ้ำรอยร้ายเดิมเหมือนปีที่แล้วนายกเศรษฐาเดินทางไปเป็นประธานเปิดปฏิบัติการฝนหลวงไล่ล่าล้างฝุ่นร้าย พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เมืองเชียงใหม่แล้ว
นายกลาลบเป็นกำลังใจคนทำงานบนเครื่องบินนักบินนักวิทยาศาสตร์นายกให้กำลังใจพวกเราให้เราช่วยเหลือพี่น้องประชาชน คนไทยให้รอดพ้นจากวิกฤต พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ
โดยวิธีการมีหลายรูปแบบที่กรมฝนหลวงและการบินเกษตรต้องทำทั้งโปรยน้ำแข็งแห้งเจาะชั้นบรรยากาศพาฝุ่นทะลุออกไปนอกโลกและสเปรย์น้ำแรงดันสูง
ทำฝนปกติเมื่ออุณหภูมิความชื้นเหมาะสมเครื่องบินสเปรย์น้ำเป็นแรงดันสูงเจาะชั้นบรรยากาศให้ฝุ่นละอองลอยไปตามช่องที่เราเจาะใช้น้ำแข็งแห้งโปรยเจาะช่องชั้นบรรยากาศอธิบายท่านนายกอย่างนี้
รวมถึงถ้าอากาศเป็นใจก็ต้องทำฝนให้ตกลงมาล้างด้วย
ไม่หนักใจอะไรครับเพราะว่าทั้งเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องบินแล้วก็บุคลากรเราพร้อมอยู่แล้วเพราะงั้นวันนี้เราพร้อมที่จะดูแลพี่น้องประชาชนทั้งประเทศอยู่แล้วครับก็ไม่มีความหนักใจอะไรครับ
นี่คือใจของ
กรมฝนหลวงและการบินเกษตร
กรมฝนหลวงและการบินเกษตร นี่ สรุปให้ดีๆจะอี้จะอี้ว่านี่คือสิ่งที่รัฐบาลโดยกระทรวงเกษตรกรมฝนหลวงกำลังทำอยู่ครับ
ขอให้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรจงเจริญจง
โอสิ่งแวดล้อมถนอมการใช้ลงบ้างแล้วเราช่วยสร้างช่วยสรรช่วยเสริมเติมคลังให้ยังให้ยืนสิ่งนี้แหละคือพลังเกษตรยังมีความหวังสิ่งแวดล้อมจีรังอยู่คู่กันไป โอ้อาโอ้ย ข่าวดีๆกับพี่คำรณอะไรทำได้ทำก่อนนี่คือคำพูดของผู้นำที่ย้ำอยู่ตลอดเวลาเจียงใหม่เนอะ <laughs> จะบอกฮือ เกษตรยังมีความหวังสิ่งแวดล้อมจีรังอยู่คู่กันไป โอ้อาโอ้ย